อันนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ อิหล่าบ้านนา ชาแนล ก็จะมาซอยเพิ่นเตรียมงานเนาะค่ะ ว่าจะเฮ็ดบุญหาแม่เทพค่ะ จะมาซอยเพิ่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนาะค่ะ อันนี้เข้ามาในบ้านเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ค่ะสาวจอย ชาแนล เนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเพิ่น
ฝากช่องได้ด้วยค่ะ สาวจอยชาแนลค่ะ
ค่ะ อันนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดท่าแล้วเนาะค่ะ อันนี้เรามาพับ มาพับซองค่ะ มาพับซอง อาจจะไปแจกการ์ดเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นก็พิมพ์การ์ดมาแล้วแล้วเนาะค่ะ มื้อดีเนาะค่ะ มื้อ มื้อตั้งกองบุญเพิ่น วันที่เจ็ดมีนา ก็ขอเหล่าพี่เหล่าน้องเนาะค่ะพี่น้อง เหล่าพี่เหล่าน้องมาทำบุญหาแม่เทพค่ะ
แม่วิสัย
แม่วิสัย ผู้ ผู้บวชเนาะค่ะ ก็คือ อั่น ลุงไส้เนาะค่ะ ลุงไส้เป็นน้องชายของเพิ่น เพิ่น เพิ่นบวชให้แม่เทพเนาะค่ะ มื้อบุญก็เป็นวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมเด้อพี่น้อง มาทำบุญนำเพิ่นเด้อค่ะ มาทำบุญหาเพิ่น มื้อนี้เนาะค่ะ ไอ้พี่แจ๋วเพิ่น เพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ เราก็ ไอ้สาวจอยนี่เพิ่นก็เลยได้มาดูแลท่าเพิ่นมาเป็นแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวให้ช่างเนาะค่ะ ช่าง อั่น เฮ็ดโรงสี ไอ้พ่อการก็บ่อยู่ค่ะมื้อนี้ พับซองแล้วแล้วมื้อหน้าก็สิ เพิ่นก็สิได้ไปแจกการ์ดเนาะค่ะ แจกส่งหาพี่น้องเพิ่นที่ผู้เพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากช่องไว้นำเด้อค่ะ อิหล่าบ้านนา ชาแนล ก็เป็นคนผู้หนึ่งใน ในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ อายุก็ส่ำกันนั่นล่ะกับแพรวพราว คุณแพรวพราวแสงทองเนาะค่ะ ก็เป็นหมู่กันแต่น้อยน้อยล่ะค่ะ จั่งว่าได้มาเฮ็ดอิหยังซอยเพิ่นก็เป็นญาติกันอยู่กับทางพ่อการเนาะค่ะ พ่อการเพิ่นก็เอิ้นพ่อของอิหล่าบ้านนา ชาแนล ว่าพ่อลุงนะจ๊ะพี่น้อง มีการมีงานเราก็มาเฮ็ดซอยกัน หลายคนก็จะอาจบ่รู้จักว่าอิหล่าบ้านนา ชาแนล มาเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นได้จั่งใดเนาะค่ะ มาซอยเฮ็ดกับข้าวเพิ่นได้จั่งใด ก็คือเราเป็นคนบ้านเดียวกันน่ะนะค่ะ ยามมีการมีงานเราก็จะซอยกัน อันนี้คือมันเป็นขนบธรรมเนียมของคนในหมู่บ้านเนาะค่ะ มีการมีงานก็มาซอยกันโลดนะจ้ะ คือมันเป็นน้ำใจของคนในหมู่บ้านเดียวกันจ้ะ อันสาวจอยนี่เพิ่นก็อยู่แต่ใดคือกันเนาะค่ะ เพิ่นอยู่แต่แต่แม่เทพอยู่พู้นนะคะ แต่แม่เทพยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นก็มาอยู่นี่ได้หลายปีแล้ว
เราก็จะมาเริ่มพับซองนะคะเนาะ เราจะเริ่มบุญตั้งแต่วันที่เท่าใดวันที่ห้าเป็นต้นไปค่ะ
วันที่ห้า
วันที่ห้าก็จะตากตองเนาะค่ะ วันที่หก
มื้อมื้อวันที่หกเนาะค่ะก็มา
ก็จะห่อ
มาห่อข้าวต้มขนมซอยกันเด้อจ้าพี่น้องคันผู้ใดอยู่ใกล้ก็เลยเนาะค่ะ หรือผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญให้เพิ่นก็มาได้แต่วันที่หกเริ่มเริ่มมาได้แต่ว่าตั้งแต่วันที่หกค่ะ วันที่เจ็ดก็เริ่มเริ่มมื้อบุญเนาะค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้เราก็ได้มาพับซองค่ะ มาพับซองให้เพิ่นไปแจกการ์ดเนาะค่ะหาพี่หาน้องนะคะ นี่ก็ได้มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดสองคนค่ะกับสาวจอย
กับอิหล่าบ้านนานะคะ ฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้กันนำเนาะค่ะ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง หนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ ไอ้เฮาสองคนนี่ก็ได้มาซอยเพิ่นเนาะค่ะเฮ็ดอันเฮ็ดงานบ้านหรือว่าเฮ็ดกับข้าวให้ทีมงานนั่นล่ะค่ะพี่น้องสองคนนี่ล่ะ ยามเพิ่นไลฟ์สดนะจ้ะ ยามเพิ่นไลฟ์สดเฮาก็มาซอย เป็นแม่ครัวซอยอั่นแม่ครัวผู้เก่าก็คือแม่ต้อยนั่นล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดบ่ไหวเพิ่นก็เลยเอิ้น อันอิหล่าบานากับสาวจอยเนาะค่ะ มาเป็นแม่ครัวให้อีกอีกแรงหนึ่งเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็ทั้งขึ้นเวทีทั้งเฮ็ดกับอันทีมงานนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่ไหวเพิ่นก็เลยใส่สาวจอยกับอิหล่าบ้านนา ชาแนล มาเฮ็ดซอย อันนี้สาวจอยเพิ่นก็เป็นคนที่เฮ็ด เฮ็ดอัน เป็นแม่บ้านนะคะให้ให้บ้านให้เฮือนที่แจ๋วนะค่ะ เพิ่นเฮ็ดอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ กับไอ้เฮือนแพรวพราวเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ล่ะค่ะ
ก็เว้าบ่ทันเก่งเนาะค่ะเนาะเพิ่งมาเปิดช่องค่ะ
เพิ่นก็เว้าบ่ทันน่ะเก่งค่ะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มเปิดก็ฝากช่องของเพิ่นไว้นำเนาะค่ะ ช่องของเพิ่นก็คือสาวจอย ชาแนล นี่ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นคนเขานอกออกในของบ้านแพรวพราวแสงทองได้แล้วก็ของเฮือนพ่อการเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนเป็นแม่บ้านนะคะเป็นแม่บ้าน ดูแลเนาะอิหยังต่างๆกับเพิ่นนี่ล่ะค่ะสาวจอยนี่ล่ะแค่เพิ่นเพิ่นก็เปิดช่องนะคะ ฝากเพิ่นไว้นำ อันตอนนี้ผู้ใดที่อยากซอยอัน บริจาคเหรียญนะคะเหรียญโปรยทานเนาะเขาจะเอิ้นว่าโปรยทาน แต่ยังบริจาคเข้ามาได้เด้อค่ะ ยังบริจาคเข้ามาซอยเพิ่นได้ค่ะเหรียญโปรยทาน อันนี้เราก็จะพับไปเรื่อยๆจนแล้วนะคะอันนี้ก็หลายอยู่ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดซองหลายอยู่ ประมาณ
สามร้อยค่ะ
ประมาณสามร้อยเนาะค่ะอันนี้เพิ่นจะอันเอาไปหา พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะเพิ่น เพิ่นก็เลยแนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักกันนำเนาะค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ในไว้นำในเด้อจ้ะพี่น้อง
ก็ซ้ำเป็นลูกเพิ่นล่ะค่ะก็หนูก็เอิ้นแม่เทพกับพ่อการกับแม่ก็พอนะคะเนาะ
อ่า
ก็เป็นลูกรักของเพิ่นเนาะค่ะ
เราพี่อันอันนี้ก็ขอเราพี่เราน้องเนาะค่ะอยากมาทำบุญหาแม่เทพเนาะค่ะสามารถได้ตั้งแต่วันที่วันที่หกค่ะวันที่ห้านี่เราก็เริ่มจะตากตองแล้วเนาะค่ะตากใบตองห่อข้าวต้มขนมเนาะค่ะแต่วันที่หกนี่ก็ อันไทบ้านมา มาโฮมพี่น้องเนาะค่ะมาโฮมกันตั้งกองบุญเนาะค่ะวันที่หก มัน ตกค่ำมากค่ะเริ่มจะเฮ็ดกับข้าวส่งเป็นหน้าที่ของแม่ครัวแล้วนะคะหน้าที่ก็หนักเติบเด้อค่ะแม่ครัวนี่บ่แม่นว่าจะแล้วง่ายๆเนาะค่ะเพราะว่าจะเตรียมงานหลายอย่างค่ะ สรุปง่ายๆเนาะค่ะว่าวันที่เจ็ดเนาะค่ะ วันที่เจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ เป็นมื้อบุญอีหลีเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมาตอนช่วงตอนบ่ายมาเฮาก็จะพาแห่กลองยาวเด้อพี่น้องมาม่วนกลองยาวนำกันพร้อมจ้า
เรียนเชิญทุกคนนะคะ
ค่ะเรียนเชิญทุกคนเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกคนพร้อมเนาะค่ะที่เป็น เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะหรือ เอฟ ซี ของคุณแพรวพราวแสงทองหรือ เอฟ ซี ยายทวดเนาะค่ะยายทวด
ทีมงานของเพิ่น
ค่ะทีมงานของคนทุกคนนั่นแหละค่ะ เราขออนุญาตขอเราพี่เราน้อง ในคลิปนี้เนาะค่ะขอเราพี่เราน้องเลยเนาะค่ะ
ค่ะพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ให้เป็นกำลังใจ
ค่ะ หนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี่แหละค่ะได้มีได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ
กำลังใจให้ลูก ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ได้เล่าพี่เล่าน้องไปแล้วก็ได้ได้สาระไปแล้วเนาะค่ะ ว่ามื้อใดเราจะทำบุญอีหลีมื้อมื้อใดเราเอาบุญใหญ่นะคะ ก็ได้ฮู้ไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าเราจะเฮ็ดอีหยังก็รอรับชมกันเนาะค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอขอลาไปก่อนกับสาวจอยนะคะขอลาไปก่อน
คลิปนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องสาวใจชาแนลกับอิหล่าบ้านนาด้วยนะคะ
อีหลาบาน่าชาแนล เด้อเด้อค่ะพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ